ล่าสุดเจเดก็ขับเอวอยู่ <laughs> บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC วันนี้ก็เดินทางกลับนะครับผม เจเดก็ตากแดด หน้าดำคล้ำเครียด ร่มมีไม่เข้าก็ร้อนอยู่นั่นแหละ ไป เออ ร่มมีก็มี นะครับผม เอ้า ไอ้นี่ก็เยี่ยวอีกนะครับผม FC เอาเข้าไป แล้วก็เดินทางกลับกินข้าวที่บ้านนะครับผม รับทานข้าวที่บ้านนะครับ พรุ่งนี้ก็มาแต่เช้าแล้วก็สั่งสี่แพ็ค 2 คิวนะครับผม 2 คิว เทพื้นแล้วก็น่าจะ
มนต์แคน มนต์แคน
งานก็น่าจะใกล้สำเร็จลงนะ FC นะ ไอ้ดู เอ้ย ไอ้ดูไปแดง
ลงฮักเมียเขาหน่อย
ลงฮักเมียเขาสิ
ลงฮักเมียเขา ลงฮักเมียเขา
อ่ะ ลงฮักเมียเขาหน่อยเร็ว
ต้องมีคนขึ้นต้นให้ไง
อ่ะ
ผมไม่เคยฟัง
เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้ เป็นแห่ตีกลอง
นะครับผม ตอนนี้ก็ให้น้องร้องเพลงให้ฟัง
ใช่ เยอะมาก
นะครับผม ก็มาทุกวันครับ มาทุกวัน มาดูเราทุกวันนะครับผม มาร้องเพลงให้เราฟังทุกวันแหละนะครับ ก็คลายเครียดกันไปนะครับผม FC เนาะ แล้วก็รอเข้าห้องน้ำอยู่ ฮะ ไป เพลงอะไร
เอาลุงฮักเมียเขาให้เขาหน่อยเร็ว พี่นายเขาขึ้นไม่ถูก
หลงฮักเมียเขา นะครับผม อ๋อ
บ่เคยลืมดอก
อื้อหือ เสียงสุดยอดเลย อื้อหือ ไปแล้ว เดินทางกลับ FC นะ ร้อน บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เออ ร้อนครับ ร้อนมาก FC ขอคลิปเรา ขอช่องเรา เห็นเราทำมะเมะอยู่ เขาถาม มันทำอะไรพวกนี้วะครับ
ใช่เหรอ
เขาเลยขอใบนามบัตรซะ ก็เป็นการกระจายนะ กระจายความ กระจายรายได้นะ แล้วก็ไปบ้านไหนก็ต้องให้ครบ คนในหมู่บ้านต้องรู้จักเราเกือบหมดนะครับผม
กระจายความเสี่ยง ก็เลยตามด่าถูก
ใช่นะครับผม
ใครเป็นคนทำ
เราทำเรามีหลักฐานทุกอย่างไม่ต้องกลัวนะครับผม <laughs> หลักฐานเป็นคลิปนะครับผม ชัดๆเลยแหละ ทุกอย่างเป็นคลิปหมด ไปกลับบ้าน FC กินข้าวที่บ้าน เขาก็อยากรู้นะว่าเราทำอะไร เราหลายหลายคนก็ไม่รู้นะว่าเราทำงานยังไง ทำงานเพื่ออะไร ทำอะไร ทำยังไง ทำเพราะอะไร
บริษัทก็ไม่มีแล้ว
ไม่มี ไม่มีที่มาที่ไปก็ไม่มี จะทำก็ทำ เออ ทำแล้วได้อะไรนะ เพราะว่าหลายคนที่ยังข้องใจอยู่ครับ เดี๋ยวมาว่าง เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบาย
คลิปเนาะ เรามาทำคลิปเนาะ
ใช่
เปิดกระจกถาม
เอาอธิบายเลยเนาะ อธิบายเลยเนาะ พวกเราก็ได้คลิป FC นะ พวกเราก็ได้คลิปจากที่งานที่เราทำนะครับผม รายได้ก็ได้จาก YouTube นะครับผม ส่วนค่าใช้จ่าย
ก็ได้
ค่าใช้จ่ายของบ้านนะครับ ที่ทำบ้านทั้งหมดก็จะมี FC
เมี่ยงหุ้งดิฮะ
FC ใจดีก็
ส้มตำ
จะมอบเงินให้พวกเราสร้างนะครับผม พวกเราก็จะมีกำลัง มีกำลัง มีแรงกายแรงใจนะครับมาทำ
สองถุงเนาะ แล้วก็
เอาคลิปมาทำแลกนะครับผม แล้วก็ได้ทำความดีด้วย ทำคลิปด้วยนะครับผม FC รายได้เราได้จาก YouTube นะ FC นะ ถ้าท่านใดที่อยากจะ
ก็เราเอาเครื่องปรุง
อยากจะช่วยเราทำความดีแล้วก็ดูคลิป ดูคลิปพวกเรานะครับ ดูโฆษณานะครับผม ก็เป็นการช่วยกันทำบุญ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็เหมือนกับการทำบุญพร้อมกันนะครับผม FC เราก็ได้มีกำลังใจทำงานต่อไป ช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็มาอธิบายครับว่าเรา
จะไม่เอาใช่ไหม
ได้เงินมาจากไหน ทำคลิปแล้วได้อะไรยังไงนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ